ประกวดมารยาทมต้นงานแห่เทียนเข้าพรรษาโรงเรียนโนนสูงเสมอ ได้ที่หนึ่ง
ครับเราก็ชนะเลิศนะครับ
อยู่สองเหรียญของเทศบาลสูงศรีธานีโรงเรียนเทศบาลสองครับ
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับส่วน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายก็เป็นการแข่งกันของโรงเรียนเราเองนะครับโดยแบ่งเป็นคณะสีนะครับ จะเริ่มต้นด้วยรางวัลชมเชยนะครับซึ่งมีอยู่2รางวัล รางวัลชมเชยแรกได้แก่สีแดงครับนายตวงสิทธิ์เมฆกลาง และนางสาวเกวลินธรรมเกษาครับ รางวัลชมเชยได้รับเงินรางวัล200 บาทนะครับ รับเงินรางวัลต่อเลยนะครับ อีกสีหนึ่งนะครับที่ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่สีแสดครับ นายวันเฉลิมสุวรรณกลาง และ นางสาวอมรรัตน์เหล่ากลาง นะครับอันนี้สีแสดนะครับได้รับเงินรางวัลจำนวน200 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับได้แก่สีเหลืองครับ นายธนากรนิ่มกลางครับ และนางสาวสุวรรณาบุญไทยกลาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2จะได้รับเงินรางวัล600 บาทนะครับรับต่อเลยนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สีชมพูครับ นายกั๊กยะมาพรดุสิต และนางสาวปนัดดาปี๊บกลางครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้รับเงินรางวัล800 บาทครับ ส่วน รางวัลชนะเลิศนะครับ ได้แก่สีเขียวครับ นายธนาวุฒิแปรกลาง และ นางสาวกาญจนามากลางครับ รางวัลชนะเลิศนะครับจะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทครับรับเลยนะครับ ครับ และรางวัลขาดไม่ได้นะครับรางวัลนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะครับก็คือรางวัลสำหรับครูผู้ฝึกสอนและก็ผู้ควบคุมดูแลนะครับได้แก่คุณครู เบญจมาศมิจอหอ และคุณครู มารีวันเจิมจอหอครับ นะครับถ้าขาดสองคนนี้ก็ คงไม่ชนะนะครับเพราะว่าต้องฝึกฝนนะครับหนักมากนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับการประกวดมารยาทนะครับมันจะต้องดูเกณฑ์หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับ ถ้าถูกไหมนะครับเป็นธรรมชาติความสวยงามและที่สำคัญก็คือปฏิภาณไหวพริบนะครับที่จะแก้ปัญหา นะครับในสถานการณ์ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ